ใครเป็นสายจิ้นสายหวาน หรือสายติดโมเมนต์ของคู่นี้ ก็ห้ามพลาดคลิปนี้นะครับผม เพราะวันนี้ช่อง Nadech Stardust เรารวมมาให้แล้วกับ 7 ภาพลับสุดหวานของ ณเดชน์ ญาญ่านะครับ เอาจริงๆ มันก็ไม่ใช่ภาพลับอะไรหรอกครับผม ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันแล้ว ผมก็เขียนแค่ให้คลิปดูน่าสนใจเฉยๆนะครับผม ก็หวังว่าคงไม่โกรธกันนะครับ <laughs> ก็มากันที่ภาพแรกเลยนะครับผม ภาพนี้ก็เป็นภาพไม่นานมานี้เองครับผม ช่วงฉลองปีใหม่ปี 2025 ของ ณเดชน์ ญาญ่า ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยได้ไปหวานกันที่ประเทศออสเตรียครับผม ก็ใต้แสงไฟสลัว ทั้งคู่ร่วมดินเนอร์มื้อพิเศษ ก่อนจะขึ้นมาเต้นรำกันนะครับผม โมเมนต์เรียบง่ายที่สวยงาม เหมือนกับหลุดมาจากหนังยุโรปเลยนะครับผม ส่วนภาพนี้นะครับ ก็ไม่นานมานี้เช่นกันครับ เมื่อ 28 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ที่งานฟุตบอลช่อง 3 นะครับ กลางสนามที่เต็มไปด้วยสีสันนะครับผม ก็ทั้งณเดชน์ ญาญ่าก็ยิ้มให้ท่ามกลางแฟนๆรอบตัวนะครับผม ก็เป็นโมเมนต์เล็กๆที่ทำให้แฟนๆใจฟูนะครับ ยิ่งกว่าประตูชัย ผมบรรยายเวอร์ไปไหมครับ <laughs> ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพชิลๆไปกันเองที่บ้านนะครับผม ระหว่างณเดชน์ ญาญ่า ซึ่งญาญ่าเนี่ยกำลังเล่นรักแร้ณเดชน์อยู่นะครับ ใช่ครับ เล่นรักแร้ครับผม ก็ถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยคงทำไม่ได้นะครับ ในวันที่แสนเรียบง่ายนะครับผม ทั้งคู่ก็เลือกต้นไม้เล็กๆ 10 กว่าต้นด้วยรอยยิ้ม อันนี้ณเดชน์บอกเองนะครับผมใน IG นะครับว่าเลือกมา 10 กว่าต้นจริงๆนะครับผม ก่อนช่วยกันจัดวางในมุมโปรดของห้องนะครับ ก็เติมความเขียวให้บ้าน เติมความหวานให้หัวใจกันไปนะครับ ในปีหนึ่งเนี่ยจะมีวันวาเลนไทน์แค่ครั้งเดียว ณเดชน์ ญาญ่าก็ฉลองแบบเรียบง่ายในบ้านนะครับผม แค่อาหารกับคนพิเศษ แฟนๆที่ได้เห็นเบื้องหลังผ่านสตอรี่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอยากเป็นญาญ่ากันสักหนึ่งวันนะครับผม แสงแดดอ่อนๆริมสระในอิตาลีสองคนก็หัวเราะกันเบาๆชิลๆกัน ก็ได้นั่งจิบน้ำด้วยกันเคียงข้างกัน โมเมนต์เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความสุขและอากาศดีๆของความรักนะครับผมส่วนภาพสุดท้ายนะครับ นี่สิครับเรียกว่าภาพลับที่แท้จริงนะครับผม ใครแอบถ่ายก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เป็นภาพที่ณเดชน์หอมแก้มญาญ่าท่ามกลางสื่อในงานกาล่าของฟ้าจดฟ้านะครับผม แฟนๆก็ฟินกันไปนะครับ จริงๆที่บอกว่าใครแอบถ่ายไม่รู้ ก็น่าจะเป็นผู้สื่อข่าวนี่แหละครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมคลิปสั้นๆ 7 ภาพ ดูเพลินๆนะครับผมของความรักของณเดชน์ ญาญ่านะครับส่วนใครที่สนใจในเรื่องของณเดชน์ ญาญ่าก็อย่าลืมติดตามช่องนี้กันต่อไปนะครับผม ก็อย่าลืมสนับสนุนณเดชน์และญาญ่ากันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ